นี่นี่นี่ กินข้าว อุ่นอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู อุ่นในเนี่ย มะละมากินกับข้าวเขามีหมี่กรอบ แล้วมีตีนไก่ของร้านตั้งหวังเจงเมื่อวานเอามาเยอะไงแต่ว่าแม่แม่ยังไม่ได้กินนะ เมื่อวานกินแต่ลูกชิ้นหมูไง วันนี้จะแบบ เป็นเป็นปีกไก่ ปีกไก่ เอาปีกไก่ลงมา เขามีบะหมี่กรอบ แล้วก็อันนี้เป็นตะเกียบยักษ์อาจจะให้คุณผู้ชมดู พริกพริกเผาไงเนี่ย มันมากเลย ต้องคน ถ้าเราไม่คนอ่ะมันมันเกินไป มีมี มีส่งไลน์ไปบอกเขาแล้วว่าใส่น้ำมันน้อยๆมันน้ำมันเยอะเกินไป เขาบอกเขารับทราบจะเอาไปปรับปรุง นี่นี่ เอาตะเกียบคุยเลยเพราะว่าช้อนมันสั้นไป พริกมันเยอะล้นถุง ตะเกียบคุยขึ้นมา พริกพริกก็เป็นพริกเผาไงก็ใส่น้ำมันเยอะไป เป็นพริกผัดก็พอแล้วก็ใส่น้ำมันเยอะ ใส่น้ำมันเยอะเกินไป ตั้งหวังเกงอยู่ร่มเกล้า ขายแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงเย็น ขนมถ้วยเขาอร่อยมากขนมถ้วยเขา เมื่อวานก็มาให้แม่กิน หกถ้วย อร่อยมากขนมถ้วย หัวไชเท้ากับไก่ ให้คุณผู้ชมดู อืม มาตอนเย็น บ่ายสามมันก็พอ แม่มันไม่สบาย ไม่ได้มาช่วยแม่มันไม่ได้มาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว แม่อยู่บนฟ้า เมื่อวานนี้อุตส่าห์ไปต้มบะหมี่ให้ ให้เกินฟ้ากินมันไม่ยอมขึ้นมากินมาอิ่มแล้ว กินข้าวกับปีกไก่นี่ไง มันเดินขึ้นเดินลงอ่ะ อุ่นกับข้าวแล้วก็ยกลงมากินตรงนี้ มันก็เลยเหนื่อยไง อุ่นข้าวก็ยกลงมา เปิดร้านอีกบานมันยังไม่มีปัญญาเปิดแล้วเหนื่อย เดี๋ยวอากาศมันร้อนเดี๋ยวมันจะเป็นฮีทสโตรกช็อกหัวใจตะวายตาย ปีนี้หกสิบสี่แล้วไงแม่ก็ทำแบบสบายสบาย ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เอาแบบ กินไอ้เนี่ย มะละ ร้อนไหมร้อนเด็ก อากาศร้อนจะตาย เรานั่งอยู่ในห้องแอร์ไง เรานั่งอยู่ในห้องแอร์ อันนี้ของตั้งหวังเจ๊งตั้งหวังเจ๊งก็มาให้ ขายหัวละเจ็ดสิบเก้าก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ มีท็อปปิ้งยี่สิบเก้าอย่างนะ มีไข่เยี่ยวม้าไข่ต้มไข่เค็มไข่นกกระทา ข้อไก่ตีนไก่เอ็นเต้ น่องไก่ เลือดไก่ เนี่ยปีกไก่ ผักเยอะมากผักเขาอะผักเขาเกือบยี่สิบชนิด มีกะปิให้จิ้มด้วย หัวละเจ็ดสิบเก้า ถ้าเด็กประถมห้าเก้าเด็กมัธยมเจ็ดเก้า เชียร์ใครอ่ะ อยากให้พิธาเป็นนายกก็เลือกก้าวไกลอยากให้อุ้งอิงเป็นนายกก็เลือกเพื่อไทย อยากให้ประยุทธ์เป็นนายกก็เลือกรวมใจไทยรักษาชาติ อยากให้ประวิตรเป็นนายกก็เลือกพลังประชารัฐอยากให้คุณหญิงสุดารัตน์เป็นนายกก็เลือกไทยสร้างไทย แค่นี้เอง เออ คุณหญิงสุดารัตน์ก็คงได้ตำแหน่งรัฐมนตรีแหละ เขาลงทุนไปขนาดนี้ เขาคงได้เป็นรัฐมนตรีแหละ เขาร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว เพื่อไทยก้าวไกลไทยสร้างไทย แล้วก็พรรคของเสรีพิสุทธิ์ มีกรอบมีกรอบ ที่มีกรอบกับก๋วยเตี๋ยวไก่ มีกรอบ อาร์ เอ เค อาร์ เอ เค รักหรือแลกไอสัตว์พ่อมึงตายควยเย็ดแม่มาเรียกป้าไอสัตว์พ่อแม่ไม่สั่งสอนเรียกคุณแม่ไอสัตว์เดี๋ยวบล็อกเลยคุย มารยาทต่ำทราม เนี่ยไม่รักไม่ต้องมาแคร์บอกว่าไฟเบอร์แม่อร่อยมากขอบคุณมากค่ะ มาอยากให้แม่อธิบายเรื่องทักษิณกลับเมืองไทย เขากลับไปตั้งนานเขาไม่กลับเองเขากลัวตายเขากลัวตายในคุก กลัวความไม่ปลอดภัย แต่นี่เขาประกาศแล้วไงเดือนกรกฎาคมจะกลับ แต่มันเคลียร์เรียบร้อยแล้ว แล้วมัน อายุเจ็ดสิบแล้วมันไม่ต้องติดคุกแล้วไง มันพักโทษมันอายุเจ็ดสิบอ่ะ มันเคลียร์เรียบร้อยแล้ว รีวิวเครื่องซักผ้าใหม่มันอยู่บนข้างบนน่ะเดี๋ยวต้อง รอที่ให้แม่หายเหนื่อยนี่ขนาดประตูตามแม่ยังไม่มีปัญญาเปิดเลยแม่เหนื่อยมาก กลัวหัวใจวายช็อกหัวใจวายตายไงก็เนี่ยนั่ง นั่งพักผ่อนให้มันหายเหนื่อย เนี่ยอีกบานหนึ่งแม่ยังไม่มีปัญญาเปิดเลยแม่เหนื่อย ก๋วยเตี๋ยวไก่ตั้งหวังเจ๊ง ขนมถ้วยเขาอร่อยมาก อยากกินอีก มันจะบอกให้ส่งมาให้กินสักร้อยถ้วย ให้ค่าถ้วยมาเลยนางเอาถ้วยใส่มาเลย นางคงคิดว่าแค่มาแล้วมันมันเละมั้ง มาใครจะได้เป็นนายกครับแม่ องค์อิงพิธา ประวิตรประยุทธ์ คือคนนี้ จะกินข้าวเช้าอ่ะ กินข้าวเช้า กินข้าวเช้าค่ะ กินข้าวเช้ากินข้าวเช้า มีกรอบ กินก๋วยเตี๋ยวไก่ มะระ อืมรัชนีรักชาติบ้านที่อยู่ปราจีนเหรอรัชนี เบื่อแล้ว ทุเรียนน่ะโอ้ย ตอนนั้นซื้อให้ตากล้องกินตั้งหกสิบกิโลอ่ะตากล้องกินจนไม่สบาย ตากล้องกินจนไอ หลานสาวมาตอนเย็น นี่ ปีกไก่ ยังเลยลิ้นจี่อ่ะมันเป็นสิบแปดมงกุฎมันไม่คืน มันไม่อ่านฉันด้วยน่ะมันเหี้ย นี่เขาเรียกปีกปลาย ปีกปลามันมันมันค่อยไม่มันไม่ค่อยมีเนื้อหรอกคุณผู้ชม ว่า